สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันที่ช่อง Nooring channel ค่ะ มื้อนี้โนริงก็มีตำตีนไก่จ้าพี่น้องจ๋า มาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าละค่ะ แล้วก็มีขนมจีน มีแครอทลวก แล้วก็มีสลัดจ้ะ แล้วก็มีหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า แล้วก็มีหอมแขกค่ะ แล้วก็มีมะระค่ะ มะระเหลือๆ จะสิกินได้บ่ดอกมะระก็ได้ ย้านหยำบ่เข้าอยู่พี่น้องจ๋า มาค่ะ บ่เว้าหลายค่ะ มากินกันเลย ตีนไก่ หยำขาดบ่น้อ อุ้ย ฟันเหล็กกินยากเนาะพี่น้องเนาะ ตำเองแซ่บขนาด กินตัวเปื่อยๆ ก่อนพี่น้อง มันบ่ค่อยเปื่อยปานใดเด้นี่ ตอนแรกว่าจะเอามาปาดกระดูก เฮ็ดบ่เป็น บ่ทันได้เปื่อยปานใด แต่ว่ามันก็สิพอดีสำหรับคนที่แบบกัดได้เนาะพี่น้อง ข้อยกัดบ่ได้เว้ย สู้ชีวิตในการกินตีนไก่แฮง แฮงตีนไก่ โอ้ย บ่ค่อยเปื่อยปานใดเด้อพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน แซ่บอีหลี กินไปลุ้นไปเนาะพี่น้อง ว่าเหล็กสิหลุดบ่นะ <laughs> หาเรื่อง หาเรื่องเสียเงิน ตั้งแต่ใส่เหล็กมานี่หลุดทุกเดือน หลุดอีกก็คือสิเป็นเรื่องปกติแหละพี่น้องเอ้ย มีความเปื่อยอะ ไปค่ะ แต่มันก็แซ่บคือเก่า มันอยากเนาะพี่น้อง อยากเฮ็ดจั่งใด กินลำบากก็ต้องกินคือเก่าอะ มันอยาก ขออนุญาตในความกินบ่สุภาพเลยพี่น้อง กินบ่ค่อยเรียบร้อยปานใด ก็มันกินยาก เนี่ยค่ะ เลาะมันออกจากกระดูกเนี่ย มันจั่งสิกินง่าย สู้ชีวิตในการกินตีนไก่แฮงพี่น้องเอ้ย เลาะกระดูกค่ะ คันเอาเล็บมือนางมาตำมันก็บ่แซ่บคือเอาตีนไก่จั่งซี้เด้พี่น้อง เล็บมือนางมาตำมันก็จะเป็นแบบเละๆ เป็นบ่กึดๆ แนวนี้ โอ้ย พี่น้อง เข้ามาเป็นกำลังใจข่อยในการกินตีนไก่นะคะ ต้มกะต้มบ่เปื่อย ตอนแรกก็ว่ามันเปื่อยแล้วล่ะ ตอนนั้นมันแคะกระดูกออก มันก็แคะบ่ได้ มันเปื่อยบัดนี้ มันแบบแคะแล้วหนังยังมันหลุดจั่งซี้นะ ก็เลยบ่แคะ ก็เลยเอาไปต้มให้มันเปื่อย โอ้ย รู้สึกว่ามันกินแบบซกมกแฮง แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ กินผู้เดียวเนาะ บ่มีไผมากินนำดอก กินผู้เดียวกินจั่งใดก็ได้เนาะพี่น้อง ถ้ากินนำหมู่กินแนวนี้เขาบ่ให้กินนำเด้ เขาขี้เดียจ แครอทหวานหวาน จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้หนูลิงก็สู้ชีวิตนำการกินตีนไก่แฮงเด้อค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้หนูลิงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Nooring channel ด้วยนะคะ หนูลิงก็ขอขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้หนูลิงเด้อจ้า มื้อนี้หนูลิงก็จะขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย